ฤกษ์งามยามดีนะคะ คั้นส้มผัก ผัก กะหล่ำใส่ต้นหอมจ้ะ พอดีมีกะหล่ำ เถ้าแก่เอากะหล่ำมาให้กับต้นหอม ก็จะได้โอกาส หยุดงานสองมื้อแล้วจ้ะ ถือโอกาสมาคั้นส้มผักไว้ได้กินเนาะ ยามร้อนนี่เป็นเร็วขนาดเลยเด้อค่ะ ต้นหอมก็มีอยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ พอดี เอามาใส่กะหล่ำ ต้องใส่แรงในการคั้น จั่งสิยุบไว เปิดพัดลมสองตัว อพาร์ตเตอร์ก็บ่มีแอร์ งึด พอเปิดพัดลมนี่นึกว่าตู้อบจ้ะ ร้อนแรงเกาหลี แต่องศามือสามสิบห้า สามสิบหกองศา กะหล่ำหัวใหญ่หัวหนึ่งจ้ะ หนึ่งหัวใหญ่ๆ เถ้าแก่บอกว่าต้องนอนอีกเจ็ดวันว่าซั่น งานมีวันที่สิบเจ็ด โอ้ สิบเจ็ดจั่งสิมีงานจ้ะ อากาศร้อนๆเฮ็ดส้มผักกินเนาะ แป๊บเดียวเป็น กว่าสิคั้นแล้วก็เบิดแรง <laughs> ใกล้สิเป็นแล้ว ใกล้สิเบิดแรง ใส่น้ำเข้ามาไปเลย รู้สึกว่าน้ำเข้ามาสิบ่พอ เอาใส่อีกจ้ะ ใส่ให้มันพอดีท่วมเนาะ โอเค ใส่น้ำเข้ามาเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยจ้า เอาไว้อีกมื้อสองมื้อก็ได้กินแล้ว นี่เลยส้มผัก ส้มผักกะหล่ำใส่ต้นหอมนะคะ